สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับการรีวิวตัวละครนะฮะวันนี้ก็คือการรีวิวของ bakugou ทัตสึ bakugou คุงนั่นเองนะทัตจังนั่นเองนะครับ ก็ เรามี skill ของทัตจังเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับเลย go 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 ก็ตอนนี้ผมก็ไปสุ่มมาได้มานะครับ ก็ ตอนนี้กิจกรรมใหม่ก็เปลี่ยนไปแล้วนะ เป็นตู้ของอาจารย์ไอซาวะนะ แต่ผมไม่ได้สุ่มมานะครับ สุ่มแค่bakugou มาให้ดูนะฮะ ก็ดู skill กันเลยดีกว่าครับ เป็น bakugou เนี่ยเป็น power นะครับ เป็นสาย power เพราะฉะนั้น จะตีแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ดู skill W ดีกว่านะ skill W ก็คือการทำให้ตัวลอยขึ้นนะฮะแล้วก็เตะขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ คือการบึ้มระเบิดที่พื้นแล้วก็ให้ตัวลอยขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใช้ skill E ก็คือการที่หมุนตัวขึ้นแล้วก็พาตัวลอยขึ้นไปนะครับ ใช้คู่กันก็ได้นะ ใช้ W ให้ลอยขึ้นแล้วก็ W ปั่นใช้ E ปั่นขึ้นไปก็ได้นะครับ แล้ว skill Q เนี่ยจะเป็น skill ที่ สะสมระเบิดไว้ที่มือนะฮะ ถ้าเกิดเราตีได้ระดับหนึ่งเนี่ย มันจะเปิดนะครับ เนี่ยแต่เราก็สามารถยิงรัวๆได้เลยนะฮะ จนกว่าจะข้างล่างจะหมดนะฮะ เนี่ยนะครับแล้วเรา4ทีได้นะครับ ก็ จะมีพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราอัพจนแบบอะไรอะระเบิดข้างล่างเนี่ยเต็ม 100%ใช่ไหมฮะ skill Q จะเปลี่ยนไปครับ เป็น skill ที่ใช้กับเดกุภาคแรกเลยจำได้ไหมครับ แล้วยังกดต่อได้นะครับ4ทีนะฮะ โอเคครับ special ของ bakugou ก็คือการบินนะฮะ คือแบบปุ๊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 บถ้าเกิดเรากดตีเนี่ยมันจะพุ่งไปเลยนะฮะ นะครับ ถ้าเราบินอยู่เงี้ยแล้วเราตีเนี่ยเราพุ่งไปตีนะครับ แล้วก็มันก็มีแค่นี้ครับ skill ของ bakugou นะฮะ ก็คือโดยรวมก็คือการ ระยะใกล้นะฮะไม่ได้ไกลมากนะแล้วก็สามารถพุ่งเข้าหาศัตรูได้นะครับ เราดู ultimate ของ bakugou แป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ย แล้ว combo ขึ้นนี้นี่นะครับ combo ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณว่าเปิดด้วย W นะฮะ แล้วก็กดด้วย E แล้วก็มาบึ้มด้วย Q อีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วถ้าเราเก็บ Q ไว้เนี่ย เราจะได้แบบเต็ม100เนี่ย มันจะได้แรงกว่าเดิมได้นะครับ ไปดู skill R ดีกว่านะครับ จะเป็น Q ที่พุ่งขึ้นไปหมุนตัวนะ เหมือนตอนงานกีฬาสีนะ แต่มันไม่เหมือนกันทีเดียวนะ เพราะตอนนั้นมันมีควันสีดำด้วยนะ ก็เท่านี้ครับ bakugou ก็พุ่งกันเป็นประมาณนี้ครับ ต่อยหนักก็ บึ้มรอบตัวนะฮะ แค่นี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรนะ bakugou ก็เป็นสาย power ที่ไม่เน้นทักษะอะไรมากนะ ก็คือพุ่งไปแล้วทำ damage นะ หมุนตัวขึ้นแล้วหมุนตัวอย่างนี้นะฮะ ก็ อัพเต็มก็บึ้มอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ bakugou ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นตัวที่ power นะฮะ power ก็ประมาณนี้แหละ เราไปดูอะไรอีกดีล่ะ อันนี้ก็หมดแค่นี้แล้วครับ เราไปดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่านะฮะสำหรับ bakugou มันจะสั้นไปหน่อยนะคลิปเนี่ย อะไรดี ก็ไม่มีอะไรนะฮะ costume ไหม costume ก็มี3ชุดนะฮะ ชุดงานกีฬาสีแล้วก็ชุด ญี่ปุ่นนะฮะ ชุด ญี่ปุ่นจริงๆด้วย ก็ชุดงานกีฬาสีก็เท่ดีนะครับ มีอะไรอีกล่ะมีอะไรอีกล่ะ นี่แหละมั้งครับ นี่เป็นสายของ test โอนะฮะก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ